ลายนี้ชอบไหม
เฮ้ย ผมว่ามันก็เหมือนแก้วอื่นนะครับมันก็ไม่ได้แปลกกว่าลายอื่นเท่าไหร่แค่แบบมีรูปกาแฟเข้ามาให้มันรู้สึก
อุ้ยครูเดโชมันต้องแปลกสิคะสำหรับครูเดโชอ่ะ
ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ลายมันน่ารักจะตายอ่ะลองดูก่อนจะได้ตัดสินใจได้ถูก
ผมว่าลายมันก็ปกตินะครับเพราะว่าไอ้ลายกาแฟ
ไม่ปกติมั้งหมุนสิคะหมุน
กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วนี่นะหนึ่งแก้วอันนี้อีกหนึ่งแก้ว อันนี้คือแถมค่ะ อุดหนุนป้าเนี่ยมีของแถมตลอด
สวัสดีครับครูเดโช
สวัสดีครับโอ้โห นี่มาคนเดียว ซื้อน้ำสองแก้วเลยเหรอ
ใช่ครับร้านประตุ้มเขาขายซื้อ2แก้วแล้วเขาแถมให้ครับ
ซื้อสองแถมหนึ่งเหรอ เฮ้ย
ผมขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี เฮ้ยป้าตุ้มนี่ไม่ธรรมดาถึงว่า ขายดิบขายดีแม่ สวัสดีครับป้าตุ้ม
อ้าวครูเดโช
แม่
สวัสดีค่ะ
ถึงว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ที่แท้ก็จัดโปรโมชั่นนี่เอง
รู้ได้ไงคะ
ก็เจอเด็กเมื่อกี้มันบอก มาคนเดียวถือน้ำสองแก้วเต็มมือไปหมด
ถูกค่ะสนใจโปรโมชั่นไหมคะ
<laughs> ไม่ดีกว่าครับผมเอาเป็นน้ำเขียวแก้วหนึ่งแล้วกัน
อุ้ยตายแล้วแก้วเดียวก็ไม่ได้ของแถมสิคะมันต้องซื้อสองแก้ว
คือเดี๋ยวไว้วันหลังดีกว่าแต่ผมมากับใครอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเขาซื้อสองแก้วเอาเป็นว่าวันนี้
โอ้ยครูเดโช คนเดียวก็ทานสองแก้วได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมยังไม่ต้องการ
เอ๊ะมันมีของแถมนะคะนี่ ไม่ชอบเหรอคะไม่สนใจเหรอคะ
แต่ดูแก้วมันก็ลายแปลกๆดีนะ
มันน่ารักหายากนะเนี่ย วาดเองกับมือเลยเนี่ย
ถึงว่าแก้วไม่เหมือนใครเด็
handmade handmade
กถือเต็มไปหมดเลย แต่ไว้วันหลังดีกว่าครับ
เอา
วันนี้ผมยังไม่พร้อมเอาไว้วันหลังกินไม่หมดสองแก้ว
สาธยายขนาดนี้ครูเดโช
<laughs> เดี๋ยวไว้หลังดีกว่าครับวันนี้ผมยังอยากกินแค่แก้วเดียวก่อน
ไม่ชอบลายใช่ไหม เปลี่ยนให้ก็ได้นะมันจะได้น่าสนใจมากขึ้นนี่ ลายนี้ชอบไหม
เฮ้ย ผมว่ามันก็เหมือนแก้วอื่นนะครับมันก็ไม่ได้แปลกกว่าลายอื่นเท่าไหร่แค่แบบมีรูปกาแฟเข้ามาให้มันรู้สึก
อุ้ยครูเดโชมันต้องแปลกสิคะสำหรับครูเดโชอ่ะ
ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ลายมันน่ารักจะตายอ่ะลองดูก่อนจะได้ตัดสินใจได้ถูก
ผมว่าลายมันก็ปกตินะครับเพราะว่าไอ้ลายกาแฟ
ไม่ปกติมั้งหมุนสิคะหมุน ไม่ใช่หมุนตัว
หยอกมันตุ้มเล่นแต่แก้วก็แน่นหนาดีนะครับ
มันแน่นหนาแล้วมันก็น่ารัก
ดีดีดีเฮ้ย
ตกใจเหรอคะ
ประตู
ตกใจอะไรจ๊ะ
นี่มันรูปผมครูเพ็ญศรีตอนที่
ก็ถูกแล้วไงคะไม่สนใจเลยคะ
นี่ประตู
เอาไม่เป็นไรไม่สนใจเอาคืนมา
เอ้ยโอเคโอเคโอเค
คนอื่นเขาอาจจะสนใจ
โอเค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  เอาเป็นว่าผมรับสองแก้วแล้วกัน
นั่นไงนึกแล้วต้องรับสองแก้ว
จบไปเลย หุย นี่มันรูปนี้ตอน ตุ้มเอ้ย
ไอ้แดง น้ำเขียว น้ำเงิน
เขาเรียกน้ำอะไรไม่ใช่น้ำเงิน
บลู
น้ำเขียวกับน้ำแดงก็ได้ครับ ไม่แปลกใจนะทำไมป้าตุ้มขายดีขนาดนี้ป้าตุ้มกุมความลับของทุกคนไว้หมดเลยเหรอครับ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิคะคนค้าขายแก้วมันน่ารัก
ถึงว่าดิขายดีจังเลย
อ่ะได้แล้ว2 แก้ว
เอาแล้วไม่เทเต็มแก้วแล้วป้าตุ้ม โอ้ ไป
น้ำเขียวน้ำแดง
โอเคช่างมัน
อ่ะอีกแก้วหนึ่ง อ่ะ2 แก้วเห็นไหม
จ้ะขอบคุณมากนะ
อ้าวเงินล่ะคะ
ก็มาจ่ายสิ้นเดือนทุกครั้ง
สวยเวลาหลายแก้วอ่ะ
จ้ะสวยมากเลย นี่ทั้งโรงเรียนนี่มีผมคนเดียวเหรอครับที่มีรูปแบบนี้
โอ้ยยังมีอีกเยอะ
มีใครบ้างครับเนี่ย
โอ้ยจะพูดได้ไงล่ะคะของค้าของขายไปได้แล้วคนจะขายของโอ้ย
ใส่ท้องเส้นใหญ่กว่ากูอีกขายอย่างนี้นี่เอง
คิวต่อไปใครดีนะ ผอ.กับเมียน้อย จัดไป
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า